สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ดี้สายกิน คริสต์มาสนี้ใกล้จะมาถึงแล้ว เราก็ต้องจัดอะไรที่มันเป็นเมนูเกี่ยวกับคริสต์มาสสักหน่อยนึง วันนี้คือเมนูอะไรนะมิ
เวลาอะไรยากๆนี่ส่งมาให้ฉันตลอด อะไรที่ฉันคิดไม่ทันส่งมาให้ฉันตลอดนะวันนี้กินซี่โครงหมูกันนะคะหมักกับซอสบาร์บีคิวค่ะซี่โครงหมูเนี่ยซื้อมาจากแมคโครนะคะแล้วก็ซอสบาร์บีคิวก็เช่นกันนะคะ
ครับ ครับผม
ซื้อมาจากแมคโครนะคะ
แต่แต่แต
ทำไม่ยากค่ะ
น
แต่ว่าไม่ใช่เป็นคนทำเองค่ะนามิเป็นคนทำนะคะ เชฟประจำช่องของเรานะคะ
ใช่ครับน้ำมิ้มบอกว่าเนื้อนี่แบบว่ายุ่ยแบบว่าพี่เอาลูดเข้าปากปุ๊บอะมันละลายในปากเลย แต่มาเทดูมันจริงหรือเปล่า
ใช่ ไปลองลุย
โอ้โหกระดูกร่อนจริงๆอะดูสิ ยังไม่ทันอันนี้เลย เห็นไหม
นี่หยิบชิ้นใหญ่ๆข้างๆนี่
เขาบอกว่ากระดูกอ๋ออืมอืมอืมแม่โคตรจะไอ้นี่เลยอะ
ฟินปะ
อืมแค่ดูกระดูกเล่นนี่ก็
เลอะเทอะกันนิดนึงนะคะ
อืม
วันนี้ล้างมือมาแล้วนะจ๊ะ
อร่อยมาก
อะค่ะ อันนี้ให้ดีไปเลยจ้ะ ฉีกไปจ้ะรึบรึบรึบเดี๋ยวฉีกให้ดูนะจ๊ะ โอ้โห
อืมร่อนเลยนะ
ไปจ้ะ เลอะเทอะหน่อยแหละคลิปเนี้ย บอกเลย
ลุยครับ
มีชอบกินกระดูกสีขาวๆอะ
อืม อืม
กระดูกอันเนี้ยชอบกินมาก
เขาบอกว่ามันละลายเลยอะเหมือนกับหมูตุ๋นนะอืม
อร่อย
อร่อยจริงนี่ครั้งแรกนี่เป็นซี่โครงเลยนะปกติกินสเต็กก็ไม่เคยกินซี่โครงนะอืมโอ้โหอืม
ไว้จิ้ม
ลากกันไปแล้ว
น้ำมิ้มเก่งมากอ่ะทำต้นคริสต์มาสยังไงอ่ะ เก่งมากอ่ะ
อืม
อธิบายหน่อยเร็ว
ใช้แกนใช่ไหมคะ แล้วก็ทำมันบดเพื่อมาแบบคอยประคองให้เป็นทรงบรอกโคลีก็ลวก
อืม จานใช้ได้เหรอ
ใช้แกนก็ใช้แกนบรอกโคลีนั่นแหละค่ะ
อืม
แล้วก็
ใช้แกนบรอกโคลีข้างในสุดแล้วก็
มีมันบด
หุ้มแบบนี้ด้วยมันบดนะคะทำให้เป็นเกิดต้นขึ้นมา แล้วก็หั่นบรอกโคลีเป็นอันอันเล็ก
อืม
ๆ แล้วก็มาจิ้มจิ้มไปตรงมันบดใช่ไหมให้มันเป็นต้นโอ้โหเก่งมากนะมิม
จิ้มจิ้มให้เป็นต้นใช่
ปลาหมึก
นะมิมแปลกล้องแปลกล้องอีกอันนึงมาแพรนะนี่ไหมวิธีตอนที่มิมบอกวิธีการทำอ่ะ
ข้างในจะเป็นมันบดนะคะ แล้วก็ข้างนอกจะเป็นบรอกโคลีแกนกลางของเราด้านในนะ ใช้แกนบรอกโคลีนะคะ
พริกหวานหรือพริกหยวกอะ
อันนี้พริก เอ่อพริกหยวกพริกพริกไอ้นั่นค่ะพริกหยวก
หยวกนะ
อร่อยมากอะ
เอาไปย่าง
พริกหยวกย่าง อือหือจุกจุก
พ่อหนุ่มผู้ไม่เคยกินให้โครง
ซอสอร่อยมากซอสบาร์บีคิวฟินสุดน้ำมิ้มต้มกี่นาทีอะ
ตุ๋นซี่โครงสี่ชั่วโมงค่ะขั้นต่ำ
อือหือตุ๋นซี่โครงใช้เวลาสี่ชั่วโมงค่ะ
อืม อืม อืมอืม
ตรงนี้กินได้ปะอืม
คือเขาบอกเลยว่า เสียดายน้ำมันมากอะผมต้องดูให้หมดอะ
อร่อย
อืม
ยุ่ยออกมาเลยกระดูก
คือที่เจอซี่โครงที่กินมาร้านอื่นมันจะแบบหายากมาก แต่สูตรน้ำมิ้มนี่คือแบบมันกินหมูตุ๋นฮะ
อืม
ละลายในปากอะ
มิ้ม ต้องเปิดร้านอาหารแล้วปะอือหือ อือหือ
เดี๋ยวค่อยเปิดนะคะ 100kg คาเฟ่เชิญค่ะ
แหม
อืมล่วงหน้าเลย
อยากให้นี่อยากให้มีทุกคนได้รสชาติชิมสัมผัสและมีกลิ่นได้กลิ่นกันด้วยนะ คือมันฟินมากอะไม่มีกลิ่นสาบเลยอะอืมอืมเป็นคริสต์มาสที่แบบสมบูรณ์แบบนะ
เจอกระดูกขาวแล้ว อืม ฟินมาก อืมน้ำมิ้มบีบซอสโชว์หน่อยอือหือ
จุกจุกจ้า จุกจุกจ้า อร่อยไหมฮะ
ให้ดิอะ
Thank you
อืมอยากกินต้นคริสต์มาสมากแต่ไม่กล้ากิน มันสวย อืม
กินได้นะมันไม่ล้ม
จริงเหรองั้นขอดึงข้างหลังว่ามันล้มไม่ล้ม
จริงค่ะ ไม่ล้ม
ไม่ล้มจริง ทุกคนไม่ล้ม
อืม
ทำไมบีบซอสบาร์บีคิวตรงนี้ให้หน่อย อืม อืม
เห็นดีเงียบไปนะคุณผู้ชมคือมาแบบกำลังซึ้งว่า ตอนนี้ฉันกินซี่โครงเป็นแล้วอะ
ดีใจ
ดีใจมากเพราะมันเป็นซี่โครงที่แบบมันละลายในปากอะใครที่เป็นไม่กินซี่โครงแบบนี้นะ อยากกินเนี่ยขอสูตรน้ำมิ้มมาได้เลยนะฮะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย
น้องเลี้ยง
อยากให้ได้สูตรอร่อยจากน้ำมิ้มไปด้วย
มีคนขอสูตรไอ้นี่ไว้ด้วยนะ อย่าลืมต้องทำสูตรแจกแล้วสูตรน้ำจิ้มอะน้ำ
ได้
อืม
จิ้มคลิปปลาหมึกอะ
ครับ ได้ครับ
ต้องเปิดช่องแล้วเห็นไหมบอกแล้ว ก็จะแบบว่าฝากช่องได้เลย ช่องนี้เป็นช่องขั้นตอนการทำอะฟาดอะ
นี่ครับอาหารแบบนี้ต้องกินกับน้ำโซดานะครับ มันจะทำให้เราเจริญอาหารมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเชฟอิตาเลียนเขาบอกว่าการที่คุณกินอะไรที่มันแป้งหรือของเลี่ยนๆแบบเนี้ย ถ้าคุณได้โซดาเข้าไป มันจะยิ่งทำให้คุณแบบหายเลี่ยนและทานได้ต่อครับ ลองสังเกตดูเวลาเรากินอาหารอิตาเลียนน่ะเขาจะมีโซดามาเสิร์ฟเห็นไหม
อืม
มันจะช่วยได้ ไปครับ ลุยต่อเลย
อืมดีบรอกโคลี
ค่ะอืม
อืม
โห
แล้วต้นคริสต์มาสของอามิมอะในระหว่างอะก็มีของตกแต่งด้วยนะ
ครับ อืม
เนี่ย เป็นพริก เป็นแครอทน่ารักมากอะเหมือนต้นคริสต์มาสจริง ๆ เลยอะเนี่ย ของประดับตกแต่งก็หั่นเป็นทรงแบบนี้
ครับ
หรือไม่ก็ทรงแบบนี้
อืม
เต๋าเต๋าฟินมาก
อ๋อใครชอบกินพริกแบบอืม
ใครรู้บ้างว่าต้นแครอทกินได้เปล่าตรงเนี้ยพิมพ์บอกด้วย
ก้านใช่ไหมปลายเนาะไม่รู้หัวแครอทใช่ไหม
ขอชิมหน่อย อือหือ รู้แล้วว่าทำไมเขาถึง
ไปฮะ
หั่นท่อนของข้าวโพดแบบนี้ เวลาข้าวโพดย่าง
ไม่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 
เวลากินข้าวโพดย่างหรือว่ากินกุ้งถังอะเนาะมันจะกัดเงี้ยพอดีเลย
อืม อ๋อ
อืมจะแบบเป็นแถวแถวไปแล้วก็จุ่มซอสแล้วก็มันจะง่ายนะ
อืม
อืมหืม
มันรูดไปทีเดียวเลยนะ
สุด
นะครับ
เดี๋ยวมีให้ได้ถ้าดีให้แบบนั้นนะมันจะยิ่งเลอะ
โอเค
ออกมา
ออกแล้วครับลิปสติกกินไปด้วยครับ
ออกแล้วค่ะ เครื่องสำอางนะคะ ออกหมดแล้วค่ะ
อืมเอาค่ะนี้มีแกะให้แล้ว
ละลายเลยค่ะ อือหือ
อร่อยมาก งง อร่อยยันข้าวโพดอะงง
งงในงง อือหือ อื้อหือ
มันเข้ากันมากกับความคิดนี้นะอันนี้นะเข้ากันมากมากมิมรู้ได้ไงว่าต้องกินอย่างเงี้ย
อืมแล้วถ้าเห็นถ้าเราดูบาร์บีคิวพวกเสียบไม้ใช่ไหมคะก็เขาก็จะมีสับปะรดพริกหยวกมะเขือเทศพวกของพวกนี้มันืจะช่วยตัดเลี่ยน
อ ม
แล้วก็มันจะมีรสหวานด้วยยิ่งทำให้อร่อย
น้ำมิมนี่คือคนที่ทำอาหารให้เรากินเนี่ยนะคะ go inter มาแล้วนะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่โควิดนางไม่อยู่นะคะเมืองไทยแกไปอยู่ที่ไหนมานะเล่าให้ฟังหน่อย
ไปไมอามี่ค่ะ
ไปแมมี่มา ไปอยู่ที่ร้านอาหารที่แมมี่ทำอะไรบ้างมิม
ไปออกไปอยู่โรงแรมค่ะ อยู่โรงแรมก็อยู่ทำหน้าที่หลายอย่างอยู่ก็เวียนเวียน
อืม อยู่ในโซนร้านอาหารใช่ปะในโรงแรมอ่ะอืม
ใช่ค่ะ อยู่ห้องอาหารในโรงแรม
อืม ติดตามต่อคลิปต่อไป ว่ามีอะไรแบบแปลกๆมาเสิร์ฟมั่งถ้าเกิดไปที่โน่นต้องกินอาหารอะไรมิม
เออถ้าไมอามี่ตอนมิมอยู่มันที่นั่นเขาจะกินอาหารแบบพวกอาหารสเปนนะคะ
แบบเหมือนเวลาเรากินแบบประจำวันข้าวเช้าเที่ยงเย็นอ่ะแต่แต่คนที่นั่งเขากินอะไรกันอ่ะ
ที่นั่นเขาจะกินเป็นขนมปังแล้วก็เป็นพวกเอ่อข้าวข้าวเป็นข้าวของที่นั่นนะคะข้าวสเปนใช่
เบอร์เกอร์ปะ ข้าวสาลีบ้านเขาใช่ไหม
หรอ
ใช่กลิ่นจะแบบเหม็นๆหน่อย
แกกินเหม็นๆหน่อย
อืม
กินออกเหมือนกินอะไรอ่ะ
กลิ่นมันกินข้าวกล้องที่อับๆเป็นแบบนั้นเลย
โอ้ยอย่างนั้นเลย มิมกินไหมเขามิมเป็นคนชอบกินข้าวมาก ไม่กินเลยใช่ปะ
แต่ว่าจะแต่ที่นู่น
อาจจะเป็นรสเขาคนเคยชินที่นู่นนะ
แต่ที่นู่นเบอร์เกอร์กับพวกประเภทขนมปังจะอร่อยมาก
อร่อย
อื
อืม
จะฟินมากเบอร์เกอร์เนื้อนี้ชุ่มฉ่ำเลยแบบ
ม แครอท
อืมไม่เขามีความสุขในการกินของสไตล์นี้นะฮะ
ฟินค่ะ อิ่มแล้วสิ
อิ่มแล้ว ของผมต้องเป็นเมนูเส้นครับ ต้องมีพาสต้าเนาะเห็นมามีกินแล้วก็ อืมดูอืม
นี่มันรายการใครกันแน่เจ้าของรายการ อิ่มแล้วไปคลิป
ครับผม เก็บไว้ตากล้องอีกตากล้องได้รู้รสชาติว่าเป็นยังไง
หืม
นะครับ ใครชอบเมนูนี้นะฮะ สามารถขอสูตรของน้ำมิ้มเข้ามาได้นะฮะ พิมพ์คอมเมนต์มาเลยว่าอยากได้สูตรนะครับ ผมการทำซี่โครงนะละลายในปากเลยขอบอกเลยคุณผู้ชม
ที่คงว่าเดี๋ยวให้น้ำมิ้นไปพิมพ์ตอบให้ว่า ใช้เวลาการอ่าตุ๋นกี่ชั่วโมงแล้วก็วิธีการทำต้นคริสต์มาสแบบนี้ให้ด้วยนะคะ
เท่าไหร่ ครับ ครับผม ใช่ครับ ถ้าชอบอะไรแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าถ้าแคร์กันกด Subscribe นะจ๊ะ สวัสดีครับ
ครับ